ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีคนที่อยู่เก่าแล้วก็เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใบมะกรูดไปด้วยเลยนะครับ <laughs> เมื่อวานผมเองนะครับก็อ่านราคาผิดนิดนึงนะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาเอ่อสอบถามนะครับว่าอ่านผิดหรือยังกราบขอบพระคุณมากนะครับผมการผิดพลาดคือคนที่ทำงานนะครับ <laughs> วันนี้ผมมีราคามาให้หนึ่งลงนะครับผมอขอขอบคุณนะครับพี่เดชนะครับผมวันนี้ผมมีราคามาให้ขอบคุณพี่เดชด้วยนะครับจากจังหวัดระยองนะครับผม วันนี้เริ่มต้นที่ให้ที่หมอนทองนะครับวันนี้จะไม่ผิดพลาดเด็ดขาดนะครับท่องจำมาไว้นะครับผมหมอนทอง เอ บี สองร้อยยี่สิบนะครับผม สองถึงหก กิโลกรัมเกรด ซี หนึ่งร้อยหกสิบครับน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้าถึงหก กิโลกรัม เอ บี ซี สองร้อยนะครับผม สองถึงหก กิโลกรัมตกไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็โบเคหนึ่งร้อยนะครับตำหนิหนึ่งร้อยนะครับต่อกันที่ชะนีนะครับ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับผม หนึ่งจุดแปดถึงห้า กิโลกรัมเกรด ซี หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับผม หนึ่งจุดแปดถึงห้า กิโลกรัมแล้วก็ตกไซส์อยู่ที่เจ็ดสิบครับ หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับหลายท่านถามนะครับ เอ่อ ต่อไปพวงมณีนะครับ เอ บี สองร้อยนะครับ หนึ่งจุดห้าถึงห้า กิโลกรัมครับเกรด ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งจุดห้าถึงห้า กิโลกรัมแล้วก็เกรด D นะครับ เก้าสิบห้า หนึ่ง อ่า หนึ่งกิโลถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับต่อกันที่ก้านยาวนะครับผมสายตาไม่ดีนะครับคนทำมาให้ก็ตัวเล็กเหลือเกินนะครับก้านยาวนะครับผม เอ บี หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ สองถึงหก กิโลกรัมแล้วก็เกรด C นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สองถึงหก กิโลกรัมครับเกรด D อยู่ที่ เก้าสิบห้า หนึ่งจุดสองถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมครับ แล้วก็กระดุมนะครับวันนี้ เอ บี ซี อยู่ที่สองร้อยนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่สองร้อย หนึ่งจุดห้าถึงห้า กิโลกรัมครับเกรด D อยู่ที่ เก้าสิบห้านะครับ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับตกไซส์อยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาท นกกระจิบ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับผมมูซานคิงนะครับถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผม เอ บี สองร้อยห้าสิบครับน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมบวกครับเกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดสองถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับผม นวลทองจันทร์นะครับ เอ บี สองร้อยสามสิบครับ หนึ่งจุดหกถึงห้า กิโลกรัมแล้วก็เกรด C นะครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งกิโลกรัมบวกนะครับ วันนี้เอาแค่ลงเดียวพอนะครับเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครที่สนใจนะครับราคาที่ผมพูดมา ติดต่อมาครับเดี๋ยวผมให้เบอร์พี่เข้าไปนะครับโทรไป ขายกันได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะให้ yutthapong ช่วยแจ้งให้หน่อยนะครับติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผม โปรโมทให้แล้วก็ประสานงานให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องค้าขายร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ